ย่อเป็นไงบ้าง
อ่า มีข่าวเพิ่มมาขึ้นครับผมแล้วก็ข่าวสำคัญอีกหนึ่งอย่างครับลุง
ว่า
จะปรึกษาครับผม คือมีน้องชายของผมคนหนึ่งจะบินเข้ามาครับผมซึ่งเป็นเพชรของลุง
ให้กูเจอก่อน <laughs> อันนี้มึงรอกูเหรอไอสัตว์
ใช่ครับผมดักดักจุดดักจุด
ได้ได้คุยได้คุยได้ถ้าเป็นเพื่อนของเพื่อนกูไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
โอเคครับก็จะมา
ดูด้วยว่าว่าโอเคหรือเปล่าเดี๋ยวต้องคุยก่อนใครใช่ไอ้ลุงหงอกตอนที่กูเจอไหมถ้าไอ้นั่นน่ะไม่มีปัญหา
อ่า ไอไอลุงงอกกับผมไอ้นั่นน่ะหลาน
อ่าอันนั้นน่ะโอเคไม่มีปัญหากูเคยเจอ
ได้ครับผมได้ครับผม
โอเคกูเคยเจอมันไงที่มันขโมยปลากับมึงถูกต้องไหม
ไก่ครับ
ที่เออขโมยไก่ที่ไอ้เฮียนั้นมันสารภาพใช่ไหม
ใช่
อ่าแล้วมึงก็โดนโอเคไอ้นั่นได้กูไม่มีปัญหา
ได้ครับผม แต่แต่เขาเปลี่ยนชื่อมานะครับ
เออแต่ถ้ากูยังจำมันได้อยู่ไม่มีปัญหา
ได้ครับผมได้ครับ
มันก็ต้องรวยด้วยแหละถูกปะล่ะพี่
ต้องมีทุนมันต้องมีทุน
ใช่เนี่ยคนนี้รวยจริงเนี่ยคนนี้รวย
ความชอบมันต่อยอดได้ไง
โอ้ยรวยดิคนนี้
ไม่ลุงลุงต้องจัดแล้วสักสามสี่เรือน
โอ้ยคนนี้สุลต่านเลย
ไม่ใช่รวยไม่ไม่ใช่รวยอย่างเดียวรวยน้ำใจด้วยคนเนี้ย
ที่สุดแล้ว
ไม่เล่นไม่เล่นนาฬิกา
อย่าอย่าดึงเข้าไปขอร้อง
เล่นนาฬิกาเล่นยาอย่างเดียว
ตอนนั้นยังจะเอาอยู่เลย
ขับ อา สามห้าคนแม่งกรีดเต็มถนนน่ะแต่ใส่ปาเต็กเดินห้างคนแม่งกรีดทั้งห้างไอ้เหี้ยใช่ปะล่ะนะ
ไม่เอาไม่ไม่ได้ไม่อยากโชว์หรู
นี่นี่นี่เบิร์ด พี่ขับรถเขาเว้ย
ซื้อซื้อสองสามล้านแบบอีกปีนึงอาจจะแบบสี่ห้าล้านอ่ะนึกภาพออกปะ
เบิร์ดเบิร์ดพี่ขับสามห้าเขาเว้ยเขาขับตามหลังบอกพี่พี่ไม่กดอ่ะพี่ไม่กดหรอพี่ไม่กดหรอกดทำไมไม่ใช่รถกู แต่รถเขาเป็นอะไรขึ้นมาตายห่าเลย
แล้วผมไม่เคยขับแม่งให้ผมขับผมเชนเกียร์แม่งหน้าเสีย
เฮ้ยแล้วแล้วกูขับขับอยู่แม่งโทรมาเว้ยพี่พี่ทำไมผมขับตามเฮ้ยเฮียทำไมมันสวยยังวะพี่เอ้า เอออะไรวะเออสวยก็สวยแล้วถูก
ชมรถตัวเองอย่างเงี้ยเหรอ
พี่ไม่กดหรอพี่ไม่เหยียบอ่ะเหยียบหน่อยดิมันก็เอ้าจะเหยียบทำไมอ่ะ
อยากฟังเสียงไงเวลาแบบอยากรู้ไงว่าสมมติอยู่เป็นรถอยู่ในรถอีกคันนึงอ่ะ
เออทีหลังก็บอกให้พี่ลองเหยียบหน่อยผมอยากฟังเสียงเออกันนะได้
แล้วไอ้นั่นมันรำคาญหรือเปล่าจะได้รู้ไงว่าจังหวะไหนควรเหยียบจังหวะไหนไม่ควรเหยียบไงพี่เผื่อคน
สวัสดีครับ
แต่เอาจริงนะผมไม่เคยนั่งซุปเปอร์คาร์ผมไปนั่งลุงทีนึงผมกลัวว่ะ
นั่งคันไหนสามห้าหรอ
สามห้า
อุ้ย
เหมือน warp เลยอ่ะ
มี warp กันนั้นอันนั้นแค่
จริงเหรอ
แค่แค่ warp level หนึ่ง
อันนี้มัน warp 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 ดิบ
ยอด
ครับ
อันนี้ warp
ไปนั่งพันเดี๋ยวพาไปนั่งพันมา
เรียกรวมแก๊งนี้แก๊งต้องไปไหนหมดอ่ะ
ไปนั่งอีโวครับ
อีโว
รู้เรื่อง
ขับสี่
ไอ ไอตอสมันขอเวลาชั่วโมงนึง
อีโวแบบทำไอ้นี่ปะเนี่ย
ขอเพื่อ
ทำแดกเหรอ
ครับใช่
ขอไป
อ๋อ
คุยอะไรของมัน
ไปเคลียร์หนึ่งชั่วโมงครับลุงก็คือก็คือห้าทุ่มครับเริ่มตีได้
เคลียร์นอกประเทศเหรอ
เคลียร์ข้างในนี่แหละ
ข้างในนะจะข้างใน
ไปเลเบลไปไปเลเบลไปเอาเกาะไปเอาลายยาไปกูไปคาบขอก่อนไปไปเลเบลไปเต๋ ไอเต๋เบิกรถดินั่งไปกับมึงดีกว่า เต๋
ไปเรเบล
โอรับบโอรับบอลก่อนครับโอรับบอลก่อน
ไปเรเบล
คุณลุงไป
เหี้ยนั่นไม่เข็ดนะ
ไอ้ปากมีแท็กว่ากูมีอูรุตอ่ะ
มีดิ มีแท็ก
เหี้ยตีอ่ะรับแล้วก็เสียแล้วก็มาบ่น
ไม่มันมันต้องรับเพื่อเงินหมุน
เอารถอยู่
พี่มาดี
ไม่เคยเห็นรวยสักที
พี่มาดีอยู่ไหนอ่ะ
โอ้โหโคตรแรง อันนี้แรงจริง
พี่มาดี
ที่มีให้ทุกวันนี้ไม่ใช่เพราะอะไร ที่เป็นเพราะใคร ถ้าไม่ใช่เพราะมัน
ไอ้เหี้ยเซิร์งไม่เห็นมาเลยสัตว์
ไอ้เซิร์ฟไปไหนอะ
ไม่รู้ว่ามันบอกจะมาห้าทุ่มแล้วเนี่ย
เออไอ้เฮียนี่ เดี๋ยวนี้ติดช้านะ เนาะซื้อผีก็ไม่ได้ มาตรงเวลาตลอด <laughs> พูดแม่งกันเหมือนแบบคือน้ำลายตัวเองไอ้เหี้ย
เออทำไมเดี๋ยวนี้มึงมามาแบบนี้ตลอดเลยวะ
เดือนนี้ทั้งเดือนเป็นเดือนที่พักผ่อน ส่วน สิบเอ็ด เดือนที่ผ่านมาทำตรงภาระหน้าที่มาหมด แค่เดือนนี้เดือนเดียว
มันก็ต้องเสมอต้นเสมอปลายหรือเปล่า
สิบเอ็ด เดือนนี้ไม่เรียกว่าเสมอต้นเสมอปลายแล้วมา
ก็ไม่เกี่ยวเดี๋ยวมันก็ต้องเสมอต้นเสมอปลายตลอดไง
นะ หรอ
อืม
หรอครับบูริเบิร์ต
กูก็มึงอ้าวกูดีขึ้น อ่ะกูดีขึ้น ตอนตอนที่กูเริ่ม stream กู stream แค่เอ่อพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อ่ะมึงดูกูดีขึ้น
ฮัลโหลครับ
ถูกต้องไหมกูมากูตอนเนี้ยกูหยุดแค่วันเดียวปกติปกติกูหยุดสามวัน
แล้วว่าหยุดไหมว่าหยุดไหม
ไม่แต่ว่ามึงก็ต้องเสมอต้นเสมอปลายไงกูไม่ได้ถามว่ามึงหยุดไหมแต่ว่ามึงมาช้าไง
ไม่ ก็บอกว่าเดือนนี้เดือนเดียวขอพักผ่อน
ก็ไม่เกี่ยวไงก็ไม่เกี่ยวก็กูหมายถึงอะเสมอต้นเสมอปลายอะเข้าใจป่ะ
ลุงก็เสมอต้นเสมอปลายไง
ไม่กูดีขึ้น
ปลายวันแล้ว
ก็กูดีขึ้นอ่ะมึงไม่ได้เห็นแต่ก่อนเหรอกูมากูไม่ stream สามวันอาทิตย์หนึ่งอ่ะกูไม่ stream สามวันกู stream แค่สี่วันแต่ตอนเนี้ยกูหยุดวันสองวันแค่นั้นน่ะไม่ได้ไปสามวันนี่แล้ว stream หกโมงถึงเที่ยงคืนไอ้เหี้ยแล้วตอนเนี้ย stream สามทุ่มถึงนู่นน่ะกี่โมงอะไอ้เหี้ย
คนดูรักแค่ไหนใช่ไหม
ใช่กูเสมอต้นเสมอปลาย
วันสิบชั่วโมงไม่เคยเบี่ยงสิบเป๊ะลงปั๊บ
เดี๋ยวนี้รวยแล้วไงไอ้เหี้ยรวยแล้วไงมาช้าได้ไง
ร้อง
ไปเร็วเอารถมามึงจะเถียงกับกูทำเหี้ยอะไรไปเอารถมา
ดูนะครับพี่ตูนเขาเพิ่งอวยพรมาอยากฟังคำอวยพรปะ
ว่า
เขาบอกขอให้ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นปีหน้าเขาบอกอย่างเงี้ย
เออได้กลับมาล้อสวยเหมือนเดิมแล้วคันนี้พวกมันไปประชุมกันเหรอพวกไอ้บอลอะ
อะไรไม่รู้อ่ะ
ติมาบอกอ่ะ X X ไง X X
X X คืออะไร
มัน X อยู่แล้วป่ะเสียไม่ได้มันรวมไอ้เหี้ยนี่ยืน X ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
รอรอรอพี่มาดีพี่รอพี่มาดีอยู่
ไอ้คำเหี้ยอะไรเนี่ย
เสียไม่ได้มันก็อยู่กับดับเบิลเฮดอยู่แล้วป่ะหรือว่ารวมคนให้มากขึ้นกว่านี้นิดนึง
เฮ้ยไอ้เหี้ยแต่หน้าลุงบักจัดตอนแรกโอ้ยว่าใครอยู่ข้าง
ไม่ spoil ครับน่าเพิ่มคนแหละเขาโดนไปเยอะเมื่อวานเนี่ยถอดใจไปเยอะโดนไปเยอะต้องทอนหน่อยเมื่อวานนี้แย่
เมื่อวานหิมะตกไอ้วันนี้เหี้ยหิมะหายกูอย่างชอบเลยแม่งหนาววันเดียวไอ้เหี้ย
เขาจะมีรถอุ้มเราอยู่อะวะ
ฮะ <laughs>
ลองไปโดนอุ้มกันไหมฮาดี
ได้นะไงก็ได้จะหมดกี่คนยี่ห้าคนไหวสบายแต่ไม่น่าจะไม่น่าจะอยู่บ้านปะ
น่าไม่อยู่มั้ง
ไอเด็กคนนี้บอกว่าอยู่เลเบลไม่เหรอ
ไปครับยาเกาะก่อนหมดเกลี้ยงเลยเปลี่ยนไปเล่นไม้บ้างดีกว่ามีดไม่อยากเล่นละไอ้เหี้ยน่าเบื่อเก็บไปเลย
กระเป๋าหนึ่งหนึ่งสามหกครับลุงกระสุนเหลือเยอะไหมครับ
พี่จอร์จ
ไม่เยอะเลย
ไม่มีเลยวะครับ
ครับเกาะเพิ่มเนี่ยเอ้ยมึงมียาไหม
ยาเลยครับลุง
เอ้ยไม่ต้องละมึงมีเหล็กไหมจอร์จขอเหล็กหน่อยดิหนึ่งหนึ่งเก้าสี่อ๋อมีเหล็กปะขอเหล็กหน่อยดิ
เท่าไหร่ครับลุง
เอามาเลยสักหกเจ็ดร้อยอ่ะ
เรียกอะไรครับ
หนึ่งหนึ่งเก้าสี่มั้ง
วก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 
อ้าว่า
ตัวในตัวลุงเต็ม
ส่งมาใหม่ส่งมาใหม่ เอามาอีก
หมดอ่ะมีอยู่สองพันแค่นั้นเขาพูดวิบ
อีกอีกอีกชุดหนึ่ง
เนี่ยครับ
พอละพอละ
โอเคครับ
สวัสดีครับจอร์จ
สวัสดีครับ
พวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่าชิวันในคลายเชื่อมึงแล้วเป็นศพว่าชิ gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่าชิ wanna lose มึงทำไรว่าชิ gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึง